ลูกเนลูกศีล รู้ไหมว่า วันนี้ เป็นวันสำคัญของพวกเรา สำคัญมากด้วย รู้ไหมว่าทำไมถึงสำคัญ ฮะ
เพราะว่าเราจะกลายเป็นเด็กปกติแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
เราจะสามารถทานข้าวเย็นได้
ไม่ใช่เลย เกือบถูกแต่ว่าไม่ใช่ สำคัญมากเพราะว่า วันนี้ เป็นวันที่ เรา จะได้เป็นนักบวช ตลอดทั้งวัน เป็นวันสุดท้าย วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะได้เป็นนักบวช เต็มวันตลอด24ชั่วโมง เพราะพรุ่งนี้เราจะเป็นนักบวชแค่ครึ่งวัน วันนี้คือวันสุดท้าย ของ การเป็นนักบวชเต็มวันตลอด24ชั่วโมง จึงเป็นวันสำคัญมาก เพราะนั้นเนี่ย ขอให้เรา ครองตนเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นสามเณรหรือศีลจารินี อย่างเต็มที่สุดฝีมือ เต็มร้อย เป็นนักบวชเต็มร้อย หมายความว่ายังไงหมายความว่า ตัว เราอยู่วัด ใจเราก็อยู่วัดด้วย ไม่ใช่ตัวอยู่วัด ใจอยู่บ้านนะไปนึกถึงบ้านแล้วไปนึกถึงห้างสรรพสินค้าแล้ว อย่างนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นนักบวชไม่เต็มร้อย ครึ่งครึ่งกลางกลาง เป็นนักบวชเต็มร้อยก็คือว่า ตัวอยู่วัดใจก็อยู่วัด เป็นนักบวชเต็มร้อยยังหมายความอยู่ว่า ในขณะที่เรา ครองเพศสมณะหรือนักบวช ใจเราเนี่ย ก็ขอให้ ประพฤติตนเหมือนกับนักบวช ไม่ใช่ว่า ตัวเป็นสามเณร ตัวเป็นศีลจารินีแต่ใจนี่ ไปกินข้าวเย็นแล้ว หรือว่า ตัวเป็นสามเณรตัวเป็นศีลจารินีแต่ใจนี่ไปเล่นเกมแล้ว หลายคนนี่ไปแล้วใจแล้วใจไปแล้ว เล่นเกมออนไลน์ที่บ้านแล้ว กินข้าวเย็นแล้ว หรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็ ไปเที่ยวห้างแล้ว ใจไปแล้ว ตัวนี่ยังเป็นสามเณรอยู่ ยังเป็นศีลจารินีอย่างนี้เรียกว่า ไม่เต็มร้อย นะ เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อวันนี้คือวันสุดท้ายของการเป็นนักบวชของเรา ก็ขอให้การ ปฏิบัติของเราเต็มร้อย ตัวอยู่นี่ตัวอยู่วัดใจก็อยู่วัด ถ้ามันไหล ไปที่บ้าน ก็พากลับมา ถ้าพากลับมานี่ถือว่า สมกับเป็นนักบวช ขณะที่เราครองผ้า ไม่ว่าจะเป็นผ้าเหลืองผ้าขาว แต่ถ้าใจเนี่ยนะมัน ไปอยู่ที่ร้านพิซซ่าแล้วไปกินพิซซ่ากิน สุกี้ ตีน้อย <laughs> นะตอนเย็นเนี่ย หรือว่าเล่นเกม นะ วิดีโอเกม อย่างนี้เรียกว่า ความเป็นนักบวชเราเนี่ยไม่เต็มร้อยแล้ว ไหนๆเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วของการเป็นนักบวช ทำให้สุดฝีมือ นะ ดูแลใจของเจ้าของดูแลใจของเราให้ดีอย่าให้มันไหลไปที่บ้าน อย่าให้มัน ไปซุกซน เกินความเป็นนักบวชของเรา นะ เผลอได้คิดได้ แต่ว่าให้กลับมานะคนเรามันเผลอได้เผลอกินข้าวเย็นเผลอเล่นเกมเผลอนึกเล่นเกมแต่ว่า พอรู้แล้วกลับมาไม่ใช่ปล่อยใจเตลิด นะ วันนี้ถ้าเราทำได้นะ เราเก่งมากเลยสมกับเป็น นักบวช เป็นการใช้วันสุดท้ายของการเป็นนักบวชของเราในปีนี้อย่าง วิเศษนะ อย่าลืมนะ นอกจากตัวทำกิจวัตรประจำวัน อย่างที่เคยทำมาเกือบตลอด3 อาทิตย์แล้วใจเนี่ยก็ให้ อยู่กับสิ่งที่ทำเรียกว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น วันสุดท้ายของการเป็นนักบวชเนี่ยขอให้เรานึก เอาไว้อยู่เสมอนะตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นตัวอยู่วัดใจอยู่วัด ตัวเป็นพระ ใจก็ เป็นพระด้วย ตัวเป็นเณรใจก็เป็นเณรตัวเป็นสามศีลจารินี ใจก็เป็นศีลจารินีด้วย มันดูใจของตัวเองเอาไว้ แล้วถ้าดูใจเรื่อยๆนะ นอกจากจะไม่เผลอไผล ไหลไปเป็นฆราวาสไปเป็นโยมแล้วบางทีเราจะเห็นอะไรแปลกๆในใจของเรา สังเกตไหมเวลาเรา ดื่มน้ำ กินโค้ก กินขนมกรุบกรอบแกรบ พอกินเสร็จเนี่ย ขวดน้ำเปล่าในมือเรา มันก็จะกลายเป็นขยะ กระป๋องโค้กก็จะกลายเป็นขยะ ห่อขนม ก็จะกลายเป็นขยะไปทันที พอเป็นขยะเสร็จเราทำไง ใจเราอยากทิ้งเลย ไอตอนที่ ขวดเนี่ยยังมีน้ำอยู่เนี่ย ตอนที่กระป๋องยังมีน้ำอัดลมอยู่นี่โอ้เรากำไว้แน่นเลย ตอนที่ ห่อขนมเนี่ยยังมีขนมอยู่ข้างในนี่ เราถือไว้แน่นเลยใครจะมาแย่งไม่เอาไม่ยอม แต่พอมันกลายเป็นขวดเปล่า กลายเป็นขวดกระป๋องเปล่า กลายเป็น ห่อเปล่านี่เราทำไงอยากจะทิ้งทันทีเลย หลายคนนี่ทิ้งทันทีไม่ว่าจะอยู่บนรถถ้าอยู่บนรถเนี่ยก็โยนออกนอกหน้าต่าง หรือว่าถ้าอยู่ในบ้านอยู่ในโรงเรียนก็ทิ้ง ข้างทางเลย ครูหรือพ่อแม่ก็ต้องคอยบอกว่าเนี่ยให้ถือเอาไว้ แล้วไปทิ้งที่ถังขยะ แต่หลายคนนี่ก็ ขาดสตินะ ถ้าในมือเราเนี่ยถือขยะเนี่ย จะรีบทิ้งทันทีเลย ไม่ยอมถือนานๆนะ แต่ใจเรานะ มันแปลกนะ เวลามีขยะอยู่ในใจนะ ใจเราจะถือเอาไว้นานๆจะแบกไว้นานๆขยะในใจคืออะไร ใครตอบได้บ้าง ความโมโหความโกรธและอะไรอีก ความโลภ ความน้อยเนื้อต่ำใจความอิจฉาความเศร้าความอาลัยพวกนี้ขยะนั่นน่ะ ขยะที่อยู่ในมือนั้นเรารีบทิ้ง จนกระทั่งครูต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบทิ้งเอาไปเก็บไว้ก่อน เราไปทิ้งถังขยะ แต่บางคนก็รีบทิ้งเนี่ยสังเกตไหมทางมาวัดเนี่ยถนนมาวัดเนี่ยขยะเยอะไปหมดเลยไหม เพราะว่าคนเราเนี่ยนะธรรมชาติของมือเนี่ยนะหรือธรรมชาติของกายเนี่ย มันไม่ชอบแบกไม่ชอบถือไม่ชอบจับ โดยเพราะถ้าเป็นขยะนะ แต่ใจเนี่ย ตรงข้ามนะ มันกลับชอบถือชอบแบกขยะ ทั้งที่ไม่ดีเลย ความโกรธอยู่ในใจเราถือเอาไว้นานๆนี่เป็นไง นอนหลับไหม ความเศร้าความเสียใจความอาลัยเนี่ยความน้อยใจเนี่ยถ้ามันอยู่ในใจเราเนี่ย มันสบายดีหรือเปล่า ไม่สบายนะแต่ทำไมใจเราชอบถือชอบแบก ถ้าใจเรานะ ทำเหมือนกายหรือมือนะคือเจอขยะปุ๊บทิ้งปั๊บเลย โอ้เราจะมีความสุขได้ง่ายนะ สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือว่า มือเราเวลา ถือขยะ หรือ แบกของหนักเอาไว้เนี่ย เราต้อง ถือเอาไว้จนกว่า จะเห็นถังขยะ ต้องรู้จักเก็บไว้ก่อน อยู่ในรถก็ไม่ใช่ว่าโยนออกนอกหน้าต่าง หรือไปเสียบไว้ นะ ตรงช่องไหนที่ว่าง ที่อยู่ในรถ สั่งใจสั่งกายไว้สั่งมือเราให้ถือไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบทิ้ง ไม่ว่าอยู่ที่รถอยู่ในรถอยู่ในบ้านหรืออยู่ในโรงเรียน แต่ถ้าใจเรานะอีกแบบนึงเลยนะใจเราเนี่ยถ้าถืออะไรไว้แบกอะไรไว้ที่เป็นขยะนะ ต้องทำไง ต้องรีบทิ้ง ความโกรธความเกลียดความเครียด พวกนี้อย่าไปแบกเอาไว้แต่ใจเราชอบแบก ชอบถือ หวง เก็บไว้ข้ามวันข้ามคืนเลยใครมาแกล้งเราใครมาด่าว่าเรา เราเจ็บเราแค้นเราจะจำคำพูดการกระทำเข้าไว้ แล้วมันก็เผาลนใจเหมือนกับ แก้วที่ทิ่มแทงหรือบาดใจของเรา สิ่งที่เราควรทำคืออะไร รีบทิ้ง นะ เวลา เราไปเจอ หิน เราเชื่อหินสวยไปจับเอาไว้ถือเอาไว้ปรากฏว่ามันกลายเป็น ถ่านก้อนแดงๆเราควรทำยังไง รีบทิ้ง มือเราเนี่ยนะ ถ้าไปจับไปถูกถ่านนะมันรีบสะบัดเลย ถ้าเป็นถ่านแดงๆนะแต่ใจเราเนี่ยกลับถือเอาไว้ สิ่งนั้นคืออะไรคือความโกรธ คือความเกลียด เราต้องฝึกนะ ฝึกปล่อยฝึกวางฝึกทิ้งทันทีเลย ถ้าเราสังเกตใจของเราจะเห็นว่ามันแปลกดี มือเนี่ยชอบทิ้งขยะไม่เก็บเอาไว้ แต่ใจเราเนี่ยชอบถือขยะ ชอบ หวงชอบแหนขยะ ต้องรีบปล่อยนะ ที่จริงไม่ใช่แต่ขยะอย่างเดียวนะ สิ่งที่ไม่ใช่ขยะ มือเราก็ไม่ค่อยชอบถือนะ เช่นโทรศัพท์มือถือนะแท็บเล็ตเนี่ย หลายคนเนี่ยไม่ค่อยอยากถือหรอกทั้งที่มันให้ความสุขกับเรา จะต้องหาอะไรมาวาง หาแท่นมารอง บนโต๊ะ ใช่ไหม มือเราเนี่ยขนาดของดีๆเรายังไม่อยากจะถือเลย นะ แต่ใจเราเนี่ยของแย่ๆนี่กลับถือกลับหวงกลับแหนใครจะบอกให้อภัยให้อภัย ไม่ยอม ฉันจะหวงความโกรธเอาไว้ฉันจะแบกความโกรธเอาไว้ อย่างนี้เรียกว่าไม่ฉลาดนะ งั้นถ้าเราสังเกตใจของเราจะเห็นว่ามันแปลกดีนะ แล้วแปลกแล้วก็อย่าปล่อยให้มันทำตาม อารมณ์ของมัน รู้จักปล่อยรู้จักวางมั่ง นะ ขยะที่อยู่ในใจ ต้องรีบทิ้ง อย่าเก็บไว้ข้ามวันข้ามคืน ข้ามชั่วโมงก็ยังไม่คุ้มเลยนะ อันนี้แหละนะก็คืออยากจะให้เราเนี่ยได้ ฝึกเอาไว้เพราะเราทำนี้ได้เนี่ย เราจะเป็นนักบวช เต็มร้อย นะ แล้วก็เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุหังกายตาผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ปณิจาติสโทตถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน อิทิภายุโกภวะนั่นเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบประการคืออายุวันนาสุขาภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจอาวาตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ